ดีค่ะ Honda City นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี idsi นะคะ เลขทะเบียนสวยๆเลยนะคะ คันนี้ค่ะ แถมมาพร้อมกับราคาตัดเงินสดด้วยนะคะ ทุกท่านอยู่ที่ แปดหมื่นเก้าพัน บาท เป็น Honda City ปี ศูนย์สาม นะคะ มี Airbag ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส ค่ะ รถสวยๆ เดิมๆ สีสวย เครื่องดี เกียร์ดี ช่วงล่างดี พร้อมใช้เลยนะคะ รอบๆคันนะคะทุกท่าน ขับทางไกลได้สบายค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหล แอร์เย็น ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะคะ เป็นรถใช้เชื้อเพลิงน้ำมันเบนซินล้วนนะคะทุกท่าน เดิมๆเลยค่ะ พร้อมใช้งาน เอกสารชุดโอนครบนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า ค่ะ ตะเข็บก็เดิมๆนะคะทุกท่าน สวยๆเลยนะคะ คันนี้ แปดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ออโต้นะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเราไปรับชมภายในกันนะคะ ดูตะเข็บดูเพจก่อนนะคะ ทุกท่านก่อนจะไปรับชมด้านในกันนะคะ เลขไมล์นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น กว่ากิโลเมตรนะคะ ใช้งานได้ปกติภายในเดิมๆสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ตัดลายไม้ด้วยนะคะทุกท่านงดงามค่ะ แปดหมื่นเก้าพัน บาท ราคานี้เป็นราคาตัดเงินสดนะคะ ท่านใดสนใจไปดูรถไปทดลองขับกันได้ที่พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมประกอบการตัดสินใจสามารถติดต่อผู้ขายได้นะคะ ตามเบอร์ติดต่อใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูรถทดลองขับด้วยตนเองค่ะ ไม่แนะนำการโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ เพื่อประโยชน์ของลูกค้าเอง สำหรับวันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ